ปในโอกาสนี้ ขอโอกาสในการเป็นต้นเสียง ในการ กล่าวนำขอขมาพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้มรณภาพในครั้งนี้ก็ ขอให้ทุกท่านได้ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
เอาเลยครับไม่เป็นไรครับ
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ว่าตามทั้ง คณะสงฆ์และก็ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนครับมหาเถเรปมาเทนะ
มหาเถเรปมาเทนะ
ภวารตเยนะกตัง
ทวาระกเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัตุโนพันเต
ธรรมาตุโนภันเต
มหาเถเรปมาเทนะ
มหาเถเรปมาเทนะ
ภวารตเยนะกตัง
ทวาระกเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัตุโนพันเต
ธรรมาตุโนภันเต
มหาเถเรปมาเทนะ
มหาเถเรปมาเทนะ
ภวารตเยนะกตัง
ทวาระกเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัตุโนพันเต สาธุ นิมนต์ นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เป็นประธานวาง ครับ วางด้านล่างนะครับหลวงพ่อ วางแล้วก็ ยืนด้านข้างนะครับ ท่านใดไม่มีพวงมาลัยก็น้อมจิตนะครับน้อมจิตบูชาคุณพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ของเราผู้เป็นบุรพาจารย์นะครับร่างกายของหลวงปู่ประดุจดังทองคำนั้นเป็นผู้มีบุญ เป็นบุญเป็นกุศลกับเหล่าศิษยานุศิษย์ที่ พระเดชพระคุณ หลวงปู่เป็นผู้มีคุณูปการอันสูงสุดแก่พระศาสนาแก่เหล่าศิษยานุศิษย์นะครับวันนี้ขอกราบพระเดชพระคุณหลวงปู่กราบคุณงามความดีกราบบุญกุศลของหลวงปู่ที่เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมในการ สลายสรีระสังขารของหลวงปู่นะครับ ตอนนี้นะตอนนี้ก็จะได้เปลี่ยนผ้าทองให้หลวงปู่นะเปลี่ยนผ้าทอง พระเจ้าหน้าที่สัก 3-4 รูปนะครับนิมนต์ นิมนต์พระเจ้าหน้าที่ ผม อย่าลืมใส่ผ้าสบงนะครับ วันนั้น ผมผ้าแล้วลืมใส่ผ้าสบงให้หลวงพ่อนะน่าจะแก่ออกไหม นะครับ เข้าเสียเห็นว่าหลวงปู่จะยืนห้องย่อมเด็ก ดอกไม้เหล่านี้นะญาติโยมว่าหันขายต้นไม้มาขายพวกไม้ได้มาอาจารย์บัว เดี๋ยวพระหรือบูชาไม่ผ่านเนี่ยบูชาโอ้ยพระคุณอาจารย์ถวายพระบรมครับโอ้ยตายแล้วเขียนซื้อดังเลย
หลุมเลยครับหลุมหลุมเด้อ
ตามมันเถอะ ว่าได้พาไปดีหรือเปล่า
พี่มาไป ไปเลยครับ
คนที่ลุมเอง นี่ เอาไหม
กดไปเด็ด โอ้ย
เอาไหมบัตรเอาไหม
ท่านได้กด
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ยกลงนะครับยกลง แต่
ขึ้นไปนี่ก็ได้เด้อ
เขาให้มา ทำนี่แหละ
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ไม่ต้องมาสบงออกนะ โยม ไม่ต้องมาสบงออก
ตอนหน้า ครับเข้าไปเลย
อีกหรือหนึ่งพักเลยนะครับ
เออดู
ผ้าบังสุกุลผืนนี้จะ ขออนุญาตสงสงนะผมจะ ตัดเป็นชิ้นๆผู้ใดต้องการญาติโยมท่านใดต้องการก็ มารับได้นะเพื่อความเป็นสิริมงคล ยกขึ้นหน่อยอาจารย์ยกดีนะยกเห็นนะ
YouTuber นี่หลายตัวนี่ไหม
หลีกทางอาจารย์หลีกทางอาจารย์นะครับ
เกือบแล้ว
อาจารย์ระวังเด้อ
เพิ่นกับผมน่ะสิตกแต่เห็นแล้วล่ะว่าบ่ตกดอก
ตกไปแล้วเด้อครับผู้หนึง
ผมเร็วลงร้อยเหมือนกันลงไปแล้ว
เจิมแล้วเจิมแล้ว
สาธุชนทุกท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นผู้มีบุญนะ โอ้ยบอกเลยที่พ่อทำไมอาจารย์มหาจังหวัดกินต้มไก่หมกยุ่งเนาะ
ประมูลมาครับอาจารย์ประมูล
ต้มไก่หมกยุ่งแสบหลาย โอ้ย มีรับฟังอะไรหลายอย่างที่เราทำให้เราคิดถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านเป็นผู้มีผู้มี
อันใด
ก็ถามถึงถามสิ่ง ทุกๆลูก
ยอดกำลังมาครับอาจารย์
กินกับพระเดชพระคุณอาจารย์มหาชาติมาจังหวัดนะ ก็สิเมียโคงกาให้คนยุ่งตัวผู้รู้กิน มีวิทยากรรมหลายอย่างนะครับ พระเดชพระคุณหลวงปู่เปิดปฐมนิเทศ เรียนพระธรรมเปิดปฐมนิเทศที่บ้านบ่อแก้วนะ จุดเทียนเปิดปฐมนิเทศบ่ายโมง ลงถึงตีกลองแรก โอ้ย ไปมาไกลเท่าไหร่มันยังบ่บอกให้เศร้าบอกเลย หลับตาลงเลย ครับ ผู้มีบุญญาณตาธิการนะครับ โยมยุทธ โยมยุทธ
ปวดหลาย เพื่อนมันก็ว่าเขาไปไกลปานนั้น
ได้พูดครับเนี่ย เราศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่
โอ้ย
เณรอ้วน คือหลวงปู่
ต้องประมูลแล้ว
ครูนันทศรีลาภรณ์ ตอนนี้สลายร่างของหลวงปู่ แต่คุณงามความดีของหลวงปู่ยังสถิตในดวงใจของเราท่านทั้งหลาย แม้หลวงปู่จะเป็นคนดุ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ดุนั้นก็คือความต้องการหรือจุดหมายปลายทางก็คืออยากให้เหล่าศิษย์นั้นได้ดีนะครับ ทุกท่านทุกคนเมื่อบวชเข้ามาแล้ว หลวงปู่ยังให้นั่งพิงเสาแล้วก็ท่องมนต์ ท่องสาธยาย แม้แต่พระเดชพระคุณอาจารย์มหาชาตินะ มาสวดมนต์ได้ ไปอยู่บุญว่าอย่าอายเขาสวดมนต์ได้ ครับ
<laughs>
ไปอยู่ที่วัดอินทรกรนิมิตร ไปเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ เขาได้ถามว่ามาจากสำนักไหน มาจากโรงเรียนมหาวิหาร ก็เป็นที่เลื่องลือ ครับ นั่นก็คือผลิตผลของหลวงปู่ที่เคี่ยวเข็ญให้เราท่านทั้งหลายได้เป็นพระเป็นเณร ได้มีคุณธรรมในทุกวันนี้ สิ่งที่หลวงปู่ทำ หลวงปู่เคี่ยวเข็ญก็เพื่อให้ศิษยานุศิษย์นะ เพราะฉะนั้นท่านเป็นผู้ทรงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อพระศาสนา เรียกได้ว่าเหล่าศิษยานุศิษย์ทุกท่านทุกคน ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ตั้งแต่รุ่นพ่อถึงรุ่นลูกนะ ท่านรักหมดทุกลูก เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ได้มาแสดงออก นี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่จะสลายสรีระสังขารของหลวงปู่ ญาติโยมก็เห็นกับว่าท่านไลฟ์สด ท่านอย่างว่าแล้ว ท่านสาธุชนวันนี้มา โอ้ มาเยอะมามากนะ แน่นขนาด โอ้ย อย่างสามารถหนักแน่ว่ะโยมเลย ระวังนะเด้อ เสียหนาวขึ้น อย่างสามารถหนักเด้ นั่งอยู่ดีๆ มันสิวัดลงนะ โอ้ย หนาวนี่
บ่ได้
ลงน้ำเลยนะ
เราว่าให้เด้ เราว่าให้
เป็นหยัง ผู้นวดขาซุคืนนี่ นวดขา
เรานวดขา เราไปบิณฑบาตเราเนาะ
นี่
ผู้ต้ม
ตอนนี้ก็คง
บ่เดียว บ่เดียว ปีละครั้งแม่นๆ ก็บ่ได้เป็นเจ็ดนี่ล่ะ
ที่บริเวณด้านหน้ากุฏิบูรพาจารย์นะ ให้โยมกันที่สุด เพราะว่าเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาทำงาน เวลาเจ้าหน้าที่เขาทำงานเนี่ย การกีดขวาง อะไรเกิดขึ้นโยมนะ ให้พรมน้ำให้ชุ่มให้เปียกเอาไว้
หลายๆ ง่วงนอนมา
เขาอันลูก
พ่อแล้ว เก็บตอน ผม
นี่
จำรัดเด้ จำรัด
นี่ก็คือที่ผม ก็จะเป็นชิ้นๆ นะโยม แล้วก็ให้ศิษยานุศิษย์ไป หมวดถือ ไอ้ผู้ทราบผู้จะเกิดเนี่ยมันหัวหน้าเนี่ยเนาะ สอยเนี่ยหัวหน้ามันโป่ง ผู้ใดว่า 20 บาทหน่อยๆ สักสี่ร้อย ผู้ใดว่า
โอ้ย ผมผู้เดียวเลยใช่ไหม ขาได้พาไป
ท่านสาธุชน ตอนนี้กำลังเตรียมพระ
นวดขาให้
ก็รอพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวชิรคุณาจารย์ที่
พาไปบ่ได้บิณฑบาต บ่ได้กินเด้ บ่ได้
เดินทางมาเป็นประธานในการจุดไฟเพื่อสลายสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะ ญาติโยมที่
ตะกี้ตอนนี้เราคนดิน
ไม่เห็นนะ ก็ดูใน
นี่ของสัญลักษณ์
ไลฟ์สดพุทธทาง